ขอให้ปาฏิหาริย์บังเกิดด้วยเถิดนะคะ ปาฏิหาริย์นะคะ ถ้าเราเรียกในกลุ่มของคนที่ปฏิบัติธรรมนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเรื่องอจินไตยนะคะ ซึ่งถามว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ไหม ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ปาฏิหาริย์ในการเกิดขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่าการเกิดจากกระแสบุญกุศลนะคะ เมื่อกระแสบุญกุศลหรือพลังงานในละเอียดของเราถึงเนี่ย ความสำเร็จในทางหยาบก็จะเกิดขึ้น ในทางหยาบก็คือในทางโลกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เรามองเห็นบนโลกมนุษย์เนี่ยนะคะ จะซ้อนกันในหลายมิติค่ะ โดยมีบางอย่างนะคะ ที่เราเนี่ยไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อของเรานะคะ แต่ว่าคนที่สามารถฝึกจิตนะคะ ให้ละเอียดลึกเข้าไปในมิติต่างๆเนี่ย ก็จะเห็นตามลำดับความลึกของจิตค่ะ ทีเนี้ยต้องขึ้นกับว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นนะคะ คือสิ่งอะไร สมมุติว่าเราท่องสัมมาอะระหังใช่ไหมคะ เราก็จะเกิดกระแสบุญ เกิดแสงสว่างนะคะ ในมิติละเอียดเนี่ย กระแสบุญจะเห็นเป็นแสงสว่างสีขาวขึ้นมา แล้วเมื่อเราคิดเนี่ยนะคะ เราจะมีดวงความคิดอยู่ ซึ่งความคิดของเราเนี่ยจะมีกระแสบุญที่อยู่ในนั้น เมื่อเราคิดแล้วเราปล่อยกระแสบุญออกไปที่มิติละเอียดนะคะ กำลังบุญของเราก็จะไปดึงสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นค่ะ หรือว่าถ้ามีเหล่ากายละเอียดนะคะ ที่เป็นเทวดาที่อยู่ในชั้นภพภูมินะคะ ที่เขาสามารถสัมผัสถึงคลื่นของเราได้เนี่ย เขาเห็นความต้องการของเรา แล้วเขาอาจจะเคยมีบุญสัมพันธ์กับเรานะคะ เคยเกื้อหนุนเกื้อกูลกันมาก่อนเนี่ย เขาก็อาจจะช่วยนะคะ ทำให้สิ่งนั้นของเราเนี่ยสำเร็จได้นะคะ โดยเมื่อเขาช่วยเนี่ย อยู่ๆก็จะเกิดสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะ อย่างบางคนอยู่เนี่ยคิดว่าอยากได้ทรัพย์นะคะ อยู่ดีๆก็อาจจะมีคนนำทรัพย์มาให้นะคะ หรืออยู่ดีๆก็มีคนมาซื้อของนะคะ หรือว่าอยู่ดีๆก็มีคนซื้อขนมมาฝาก ซื้ออะไรที่เรากำลังอยากกินนะคะ หรือว่าเราคิดว่าเราอยากจะไปซื้ออะไรบางอย่าง แล้วก็ไปเปิดเจอสิ่งนี้สิ่งนี้นะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยใช้ภาษาทางนี้อาจจะเรียกว่า Sixth Sense นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นมิติของใจนะคะ ก็คือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งใจเนี่ยเขาถือว่าเป็นมิติละเอียดนะคะ ซึ่งละเอียดลงไปเป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้น ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่เราเนี่ยจะต้องมาฝึกเพิ่มนะคะ โดยการรวมพลังของใจ โดยใช้คำภาวนาสัมมาอะระหังนะคะ ให้ออกมาจากแหล่งผลิตพลังงาน ก็คือที่บริเวณศูนย์กลางกายนะคะ ให้คิดเป็นดวงแก้วใสๆนะคะ ยิ่งมีความเบาความสบายมากเท่าไหร่นะคะ จิตก็จะเข้าสู่มิติละเอียด แล้วสิ่งที่คิดเนี่ยมันก็จะมีกำลังนะคะ มีแรงในการส่งที่จะทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ถ้ากำลังพลังงานของเราภายในถึงนะคะ โลกข้างนอกก็จะถูกดึงดูดเข้ามาแน่นอนค่ะ ยังไงลองฝึกดูนะคะ